คนในสมัยก่อนจะจำลุงโกร่ง กางเกงแดงได้นะครับจากโฆษณา เครื่องดื่มชูกำลังทั้งลุงโกร่งแล้วก็คุณนภาพรหงสกุลภรรยา ร่วมกันแสดงนะครับ ลุงโกร่ง กางเกงแดงนั้นแสดงหนังมาตั้งแต่ยุคหนัง 16 มม.นะครับบทบาทที่ได้รับส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวตลกนะครับเรียกว่าเป็นตัวตามพระหรือว่าตามนางนะครับ ตามพระก็คือพระเอกตามนางก็คือนางเอกนะครับ หรือบางทีก็เป็นบทกลางๆนะครับอย่างเป็นบทเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าเป็นนักสืบนะครับก็เรียกได้ว่าลุงโกร่งนั้นเป็นนักแสดงประกอบที่ มีบทบาทโดดเด่นนะครับจนคนจดจำสิ่งที่เหมือนกันอย่างหนึ่งระหว่างลุงโกร่ง กางเกงแดงกับลุงสีเทาก็คือ อายุยังไม่ถึงขั้นที่จะเรียกว่าลุงนะครับแต่ว่า คนก็เรียกว่าลุงโกร่ง ลุงสีเทา ก็อาจจะติดมาจากบทบาทที่แสดงนะครับเนื่องจากว่าต้องแสดงเป็นผู้ใหญ่พอสมควรนะครับ ส่วนคำว่ากางเกงแดงนั้นก็ลุงโกร่งเคยเล่าให้ฟังว่า สมัยที่ถ่ายหนังอยู่เรื่องหนึ่งนะครับใส่กางเกงในสีแดงไป แล้วก็ปีนต้นไม้ปรากฏว่ากางเกงหลุด คนก็เห็นลุงโกร่งเห็นกางเกงในสีแดง ก็เลยแซวลุงโกร่งว่ากางเกงแดงก็เลยกลายเป็น ลุงโกร่ง กางเกงแดงนะครับถ้าใครเป็นคนที่ดูหนังและช่างสังเกตนะครับเรื่องไหนที่ลุงโกร่งแสดง ในยุคหลังๆนะครับก็มักจะมีคุณนภาพรหงสกุล ที่เป็นภรรยาร่วมแสดงด้วยนะครับแล้วก็บางทีมีลูกชายนะครับสมเกียรติอีกคนหนึ่งนะครับที่ร่วมแสดงหนังด้วยผมเองรู้จักกับลุงโกร่ง กางเกงแดงคุยกันบ่อยนะครับในสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ และก็เคยเชิญท่านไปที่หอภาพยนตร์นะครับไปประทับรอย พิมพ์มือพิมพ์เท้าที่ลานดารา ท่านก็ถามว่าท่านเป็นแค่ดาราเล็กๆดาราตลก พิมพ์ได้เหรอผมบอกว่า เป็นดาราที่คนจดจำบทบาทก็ถือว่าสำคัญนะครับท่านก็เลยไปพิมพ์มือให้ผมที่ลานดาราที่หอภาพยนตร์ แล้วก็เคยเจอท่านนะครับในงานรำลึกมิตรชัยบัญชา ที่ศาลาเฉลิมกรุงท่านไปช่วย ไปโปรโมทงานมิตรชัยบัญชานะครับก็เลยได้สนิทสนมกันและพูดคุยกันนะครับลุงโกร่ง กางเกงแดงนั้นเสียชีวิตเมื่อวันที่ 18 กันยายน 2554 ครับ นี่ก็จะเป็นครั้งแรกนะครับที่พวกเรากลุ่มวัยหวานวันวานนั้นจัดงานรำลึกถึงท่านนะครับในวันที่ 13 14 15 กันยายน 2567 ที่ผ่านมานะครับที่พิพิธภัณฑ์มิตรชัยบัญชาจังหวัดพิษณุโลกนะครับนำผลงานในอดีตของท่านนะครับตัดต่อรวมกันประมาณ1ชั่วโมงนะครับแล้วก็ ฉายเพื่อรำลึกถึงท่านนะครับก็จะเห็นคุณนภาพรหงสกุลปนอยู่ด้วยในหนังนะครับ นี่แหละครับหนังที่เราฉายเพื่อรำลึกนึกถึงลุงโกร่ง กางเกงแดง